สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัทยาแดงทองเลขที่ 40 ม.5/6 ค่ะ วันนี้จะมาแก้กลางภาควิชาเคมีนะคะ ในส่วนของโจทย์นะคะ ถังแก๊สถังหนึ่งมีขนาด 20 ลิตร สามารถทนความดันได้ 60 ATM นะคะ ถ้าบรรจุแก๊สออกซิเจนลงไปจำนวนหนึ่งที่ทำให้เกิดความดัน 50 ATM ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส เมื่อเราทิ้งถังนี้ไว้ในโกดังที่มีอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียส ถามว่าถังจะระเบิดหรือไม่นะคะ ในส่วนของโจทย์นะคะ สิ่งที่ให้มาก็คือมีถังแก๊สนะคะ ถังแก๊สมีขนาด 20 ลิตรนะคะ ทนความดันได้ 60 ATM นะคะ แล้วก็มีการเติมแก๊สออกซิเจนลงไปนะคะทำให้เกิดความดัน 50 ATM นะคะ เติม O2 ทำให้เกิดความดัน 50 ATM นะคะ ก็คือ P1 ค่ะ เท่ากับ 50 ATM นะคะ ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ก็จะเป็น T1 นะคะ 25 องศาเซลเซียส เราต้องแปลงองศาเซลเซียสให้เป็นเคลวินนะคะ นั่นคือการเอาไปบวกกับ 273 ค่ะ ก็จะกลายเป็น2แล้วก็18 เคลวินค่ะ ต่อมาเมื่อเราทิ้งถังนี้ไว้ในโกดังที่มีอุณหภูมิสูงถึง 40 องศาเซลเซียส 40 องศาเซลเซียสก็จะเป็น T2 นะคะ 40 องศาเซลเซียส ก็ต้องเอาแปลงเป็นเคลวินโดยการเอาไปบวก 273 เหมือนเดิมนะคะ ก็จะกลายเป็น 313 เคลวินค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะใช้สูตรนั้นก็คือ P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 ค่ะ เราจะเริ่มทำตรงฝั่งนี้นะคะ เราจะแทนค่าก่อนนะคะ ตามจากสูตรนะคะ P1 นะคะ 50 ATM หารด้วย 298 เคลวินค่ะ เท่ากับ P2 ส่วนด้วย 313 เคลวินค่ะ เราจะย้ายฝั่ง P2 ไปอยู่ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็นำ 50 ATM มาคูณกับ 313 เคลวิน หารด้วย 298 เคลวินนะคะ เอาเคลวินตัด ขออนุญาตตัดเคลวินค่ะ จากอันนี้นะคะ จะได้เท่ากับ 51 52 ขออภัยค่ะ 52.51 ATM นะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะคะจะสรุปได้ว่า ถังใบนี้ ทนความดันได้ 60 ATM ถ้าเราเติมออกซิเจน ที่มีความดัน 52.51 ATM ถังนี้จะไม่ระเบิดนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ